กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ FC วันนี้ก็ยังมากันในช่วง กลางวันอยู่นะครับผม วันนี้ก็ถ้าเสียงแบบว่าแบบ แปลกๆนะฮะ FC ก็คือ นั่นแหละฮะผมยังป่วยอยู่นะฮะเมื่อคืนโอ้โหอาการหนักเลยนะฮะ จับไข้ทั้งคืนเลยนะครับแล้วก็ ไข้หวัดนั่นแหละครับ FC นะฮะไข้หวัดนะโดนฝนนะครับช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะครับก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ก็ผมก็ระวังเต็มที่แล้วนะครับเพราะปกติเนี่ยเป็นคนเขาเรียกว่ากระหม่อมบางอยู่แล้วนะฮะ เห็นฝนเห็นอะไรนิดหน่อยนี่ผมนี่ต้องนั่นแหละฮะ แล้วเมื่อเป็นหวัดเนี่ยผมจะตามมาด้วย อาการไอ นะครับโอ้โหนะทรมานเลยนะครับวันนี้ตั้งใจจะออกไปหา พระที่ตลาด พิษณุโลกนะฮะธรรมจักรนะไม่ได้ไปเลยนะแย่นะฮะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับมันเจ็บเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะตามภาษาคนจับไข้นะฮะ พี่น้อง FC หลายท่านที่ถามมาถึงเรื่องอาการของคุณแม่ผมนะฮะคือเมื่อวานผมก็รับคุณแม่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับผมหมอบอกว่าให้มาดูแลคอยล้างแผลอยู่ที่บ้านนะแต่ว่าเดี๋ยวก็ นัดไปโรงพยาบาลนะตามที่หมอนัดนะฮะก็กราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่สอบถามเข้ามานะฮะกราบขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับผม มาถึงเรื่องพระนะครับ FC วันนี้ก็มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนั่นแหละนะกราบขออภัยที่ มีแต่หลวงพ่อเงิน นะเพราะว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าคือผมเจอแล้วอดซื้อไม่ได้ไง FC นะเพราะว่าทางเรานะครับผม ส่วนไอ้ความหลากหลายนะผมบอกตรงนะ ที่พอจะได้มาเมื่อวันแรกที่ว่าทำจากลำปางนะ พี่ว่าได้ของมาจากลำปางนะวันเดียวหมดเลยนะถือว่าเป็นของแปลกหน้าแปลกตาเนี่ยวันเดียวหมดจริงๆเนี่ยผมก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าได้ของแปลกๆอะไรที่มันไม่ใช่แบบสายเดิมๆหลวงพ่อเงินอะไรเงี้ย คือมาเนี่ย FC ก็รออยู่แล้วนะอะไรที่ว่าเป็นแปลกใหม่นะแต่ตอนนี้คือยังไม่มีจริงๆนะครับ FC นะฮะนอกจากเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ยที่ผมพอหาได้ในเขตละแวกบ้านผมเนี่ยนะครับ FC นะฮะอย่างอื่นก็ไม่ค่อยถูกใจนะครับ FC นะ มาดูกันเลยนะครับองค์แรกรายการแรกอ่ะ หลวงพ่อไปอันนี้ก็โอ้โหอยู่มาเรียกว่าหลายคลิปละเนื่องจากว่ามาต่อรองกันไม่โดนนะผมก็ไม่ได้เปิดแพงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเนื่องจากว่าทุนก็ไม่ได้มาแพงมากนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับนี่ฮะ จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ นี่ฮะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะโดยเฉพาะท่านที่แบบเข้ามาแบบเป็นห่วงเป็นใยทุกคลิปเลยนะบอกดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่แซมนะผมซาบซึ้งนะ มันทำให้ผมแบบได้ฉุกคิดว่า นะเราต้องดูแลสุขภาพเรานะครับผมนะ ทำงานมากเกินไปมันจะสุขภาพนี่ก็แย่นะฮะ ครับแต่ก็ระวังแล้วระวังอีกก็ยัง ไม่พ้นนะฮะเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะครับผมเปิดราคาเดิมนะครับ 4,000 นะครับ FC นะฮะ 4,000 บาทนะครับ นะ ถัดมานะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาอันนี้ก็มาถามกันเยอะก็ต่อรองกันไม่โดนนะฮะเนื้อเขียวๆดีจังเลยนะฮะ พิมพ์ขี้ตานี่เนื้อเขียวอย่างนี้เลยนะนี่ฮะเนื้อจริงก็เป็นอย่างนี้เลยนะเขียวปัดเลยนะพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ FC นะฮะเนี่ย พระก็สภาพใช้มาหน่อยนะเนี่ยมี นี่ด้วยสไตล์หล่อโบราณเนี่ยนะ เนี่ยมีตุ่มแบบนี้นะเนื้อเกินนะครับผมเนี่ยใต้ฐานโอ้โหสุดคลาสสิกเลยนะครับ FC นะพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับพิมพ์ขี้ตา5ชายเนี่ยดูสนิมดูการหล่อโบราณ พระเงี้ยต้องส่องนะคนเราเที่ยวเล่นหล่อโบราณเนี่ยเราหลงเสน่ห์ความหล่อโบราณเนี่ยก็คือนี่แหละความไม่สมบูรณ์แบบนะความไม่สมบูรณ์แบบความ ลึกลับความขรุขระความเป็นแบบ หล่อโบราณนะครับ FC นะเนี่ยพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ นะ โอ้นี้ก็เปิดราคาเดิมนะฮะ 4,000 บาทนะครับ FC นี่นะฮะ แล้วก็ปิดเตาปิดตานะผมไม่ได้บอกราคาไว้หรือไงไม่รู้วันนั้นนะฮะปิดตาเนี่ยพิมพ์อะไรข้าวต้มมัดหรืออะไรเนี่ยมีจานเต็มเลยนะครับมาถามราคาผมบอกไป 3,000 นะครับผม บอกไป 3,000 นะก็ยังยืนราคาเดิมนะครับผมเปิด 3,000 นะครับ FC เพราะนานๆจะเจอนะเวลาเจอก็คอยจะแบบ ไม่ซื้อได้ถูกหรอกครับผม ก็ซื้อองค์โอ้โหก็นะ นั่นแหละนี่ก็เปิดแบบว่าบวกบางๆนะครับ FC ต่อรองกันได้ทุกรายการนะครับไหวเท่าไหร่ก็คุยกันได้นะครับไหวเท่าไหร่คุยกันได้นะครับ นะ นี่จานสวยงามนะครับเปิดองค์ละ 3,000 นะครับ FC นะฮะองค์ละ 3,000 บาทนะครับองค์นี้ก็เหมือนกันนะได้มาพร้อมกันนะครับ ได้มาพร้อมกันนี่นะ ยังอยู่ครบนะฮะยังอยู่ครบนะครับผมพระปิดตาเมฆพัดเนี่ยนะฮะ เก่าๆนะครับ นะไว้ศึกษานะครับ 3,000 บาทนะครับผม เสร็จแล้วก็มาดู มีพระที่ยังไงอะ เทียบเอาไว้เทียบกับหนังสือนี่นะ FC บอกเอ๊ะอยากดูองค์ที่ว่าเหมือนกับองค์นี้ที่ว่าเหมือนองค์ดารานะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ FC นะพอดีไปได้รูปมานะครับนี่ นะ เนี่ย องค์บนเนี่ยนะครับ FC นี่นะ นี่ เป็นไงฮะ คล้ายนะฮะขับคล้ายขับขานะคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ FC ให้เขาเหมือนเป๊ะเนี่ยเป็นไปได้ยากนะ นี่มือรองนะครับมือรองนะฮะ เหมือนองค์ดารานะฮะนี่นะครับเนี่ยดูด้านหลังสิ นี่ นะ ดูใบหน้านะครับดูหน้านะ คือเขาก็จะคล้ายกันนะเหมือนองค์ดาราเลยนี่นะครับมีองค์ดารานะองค์ดาราในหนังสือนะครับองค์ดาราในหนังสือเลยนะผมหาองค์ที่ว่าดูหูดูใบหน้าดูอะไรเนี่ยนะครับที่ดูคล้ายกันนะครับ FC นะ นี่ นะฮะผมซื้อมาคู่กับพิมพ์ขี้ตาที่ขายไปแล้วนะ เมื่อวานเนี่ยนะครับหรือวันก่อนเนี่ยนะครับ วันนี้ปกติเปิด 7,000 นะ วันนี้ผมขออนุญาตเปิดที่ 5,000 ละกันนะองค์คล้ายองค์ดาราเนี่ยนะครับ นะเนื้อหาแบบนี้ก็บอกได้เลยว่าส่วนตัวผมนะ แท้ดูง่ายสบายตาอยู่แล้วนะครับผม นะแต่ว่านะ ชอบใครชอบมันนะครับพระนะผมดูแท้ท่านอาจจะ ดูไม่แท้ เสียงใหญ่อาจจะดูไม่แท้หรืออาจจะดูแท้อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านเลยนะครับผมนะฮะ ผมก็อาศัย ความรู้ที่มีเพียงน้อยนิดนะประสบการณ์นะครับผม ดูรักดูชอบก็เอามานะครับ FC นะ แต่ถึงขนาดที่ว่านี่ฮะดูสนงสนิม FC นะ ต้องขนาดที่ว่าต้องการันตีรับประกันกันเนี่ย ก็ขายราคาแบบ วัดใจกันไม่ได้หรอกนะครับ FC ก็ต้องขายกันราคาที่เรียกว่า การันตีกันนะฮะราคาสากลเลยนะครับพระพิมพ์นี้อย่างนี้สภาพนี้ก็ต้องขายกันที่3 ล้านอัพนะฮะถ้าการันตีกันแบบว่าสากลนะฮะราคาสากลเลยนะครับก็ต้องขายกัน3 ล้านอัพนะ แต่ถ้าแบบซื้อกันง่ายขายกันจบดูที่ชอบซื้อที่ใช่จ่ายกันจบเลยมันต้องมีการันตีกันนะครับผมก็เปิดที่ 5,000 บาทนะครับ FC นะฮะ 5,000 บาทนะครับ เทียบในหนังสือแล้วมาอีกองค์หนึ่งนะครับที่ได้มาใหม่นะครับเนี่ยพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม มือรองจะเป็นอีกพิมพ์อีกหน้าหนึ่งนะครับผมพิมพ์นิยมเราพิมพ์หน้าหนึ่งแล้วผมก็มีเนี่ยฮะมีองค์ดาราเปรียบเทียบอีกเหมือนกันนะหนังสือเนี่ย หนังสือลานโพเมื่อนานมาแล้วนะพิมพ์เขาเรียกว่าแบบเนี้ยเป็นต้นแบบของพิมพ์หลวงพ่อเงินรุ่นช้างคู่เลยนี่นะฮะ นี่ ขายไหมฮะ ขายนะขายแต่ไม่เหมือนนะให้เขาเหมือนเป๊ะไม่เป็นไปไม่ได้นะครับที่ นะเนี่ยสไตล์หล่อโบราณนะฮะนี่ ได้มาใหม่นี่สภาพใช้นะ สภาพใช้นะผิวก็เปิดๆนะครับผม นะฮะเนี่ยขนาดองค์ก็ธรรมดานะครับ ประมาณบาทครึ่งนะเนี่ยเท่ากันนะครับเนี่ยพิมพ์นิยมมือรองเหมือนกันนะแต่ถ้าเราเปิดหนังสือดูนะครับ ก็เขาจะไม่เหมือนกันหรอกนะครับเขาจะไม่เหมือนกันหรอกนะแต่ละองค์นะครับ นะฮะมือรองนะฮะ นี่เหมือนองค์ดาราเลยนะฮะเขาว่าเป็นองค์ต้นแบบช้างคู่นะครับเนี่ย นะฮะ นี่ก็หล่อสวยคนละแบบนะ องค์ต้นแบบนี้อาจจะหล่อตรงนี้ไม่ชัดนะอันนี้ฝั่งนี้ชัดนะครับ แต่มาตรงนี้หล่อแบบ ไม่สวยนะ หล่อแบบเนี้ยเป็นโบราณโบราณสไตล์โบราณโบราณนะนี่ นะฮะ ใต้ฐานนะเรียบๆเลยนะ ใต้ฐานเรียบไปเลยนะครับ นี่ เปิดที่ 4,000 บาทนะครับ FC นะองค์นี้นะครับผมนะ หลักชอบก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะ ต่อรองกันได้ทุกองค์ทุกรายการเลยนะครับ FC ไหวเท่าไหร่คุยกันได้นะครับ ไหวเท่าไหร่คุยกันได้นะครับ ถัดมานะครับก็มาดูอะไรอ่ะ เบี้ยแก้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่มาต่อกันหลายคนเลยนะยังไม่โดนนะครับยังไม่โดนราคากันนะครับเบี้ยแก้นะ เนี่ยเขาบอกเจ้าของบอกว่าเป็นหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเนี่ย เก่าๆกันเลยนะครับ FC นะสามห่วงนะครับสามห่วงนี่ฮะ ฝั่งละสามห่วงนะฮะ อภิมหาเก่าเก่าแบบปึ๊กๆเลยนะครับ FC รักแดงนะครับรักแดงนะฮะ เอาไป 4,000 นะเปิด 4,000 นะครับ FC องค์นี้นะครับสำหรับเปียแก้นะฮะ แล้วก็มาดูอันนี้ โอ้โหนะปกติผมไม่ค่อยซื้อมาหรอกนะ พระที่แบบศิลปะแบบเด๋อๆแบบนี้นะแต่เชื่อส่องเนี่ยไม่เด๋อนะครับพระพิมพ์นี้นะเป็นพิมพ์นิยมมือรองนะสามหน้านะครับอยู่ในเดียวกันนะแต่ละพิมพ์แต่องค์เนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะ มากับเนี่ยพร้อมห่วง นะห่วงเก่าๆเลยนะ คือส่องดูแล้วเนื้อหาเขาได้ไง นะครับ FC เนื้อหาความเก่าเขาได้นะ อาจจะเป็นต้นแบบ พิมพ์พระเกสที่เราเห็นอยู่ทั่วไปก็ได้นะ เนี่ยอาจจะเป็นต้นแบบพิมพ์พระเกสที่เราเห็นแบบเนี่ยตรงเนี้ยนะแต่ดูทั่วไปแล้วเนื้อหาไม่ได้เก่าเนื้อเขาไม่ได้อมเขียวไม่ได้มีความแห้งความเก่าเหมือนองค์นี้นะครับนะฮะเนี่ยแล้วดูใต้ฐานอย่างเงี้ย FC เนี่ยฮะ นี่ฮะเก่าไหมครับเนี่ยฮะเก่าแท้ทันถึงยุคนะผมเรียกว่าพิมพ์ช่างชาวบ้านแล้วกันนะผมขอเรียกว่าพิมพ์ช่างชาวบ้านแล้วกันนะ นี่นะพิมพ์นิยม นะช่างชาวบ้านนะมีอย่างเงี้ยคอเขาจะเอียงมากนะครับผมมาอีกพิมพ์นึงนี่คอตรงนะครับผมมานี้คอก็ตรงสามองค์เนี่ยเหมือนสามองค์สามพิมพ์ไม่เหมือนกันเลยนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเป็นพิมพ์นิยมมือรองนะครับพิมพ์นิยมมือรองนะฮะ เป็นพิมพ์เรียกว่า เนี่ย เขาเรียกว่าสามเกลือเลยนะครับสามเกลือเลยนะฮะ ยอดหายากนะฮะไม่เจอกันง่ายๆนะครับ FC นะ ผมเจอบ่อยแต่ไม่เนื้อหาไม่ใช่เก่าแบบนี้นะครับ FC นะเนื้อหาสดๆนะ แต่ว่าแล้วพิมพ์เพิ่มก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกนะไม่ได้สวยไม่ได้ดูโบราณแบบนี้นะครับ นะ องค์นี้ผมขออนุญาตเปิดที่ 4,000 บาทนะครับ FC นะ 4,000 บาทมีราคาในใจก็ว่ากันนะครับ FC นะฮะ 4,000 บาทนะครับ ถัดมานะครับเต่านะครับ พญาเต่าเรือนนะติดก็มาถามกันเยอะนะแต่ยังอยู่ครบทั้ง3องค์นะ ฮะผมจริงๆแล้วเต่าเนี่ยผมขายแบบแพงไม่ได้มานานแล้วนะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องเปิดแพง 5,000 4,000 3,000 เพราะว่า คือ พระติดรางวัลน่ะเราจะไปแบบกดเขาไม่ได้นะครับเราไปกดเขาไม่ได้เลยนะฮะอันนี้ แชมป์เอาวันนี้เอาองค์แชมป์มาอวดนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ FC นะครับก็เข้าใจนะฮะ FC เคยซื้อองค์ละ 1,000 1,500 2,000 อย่างเงี้ย แล้วพอดีผมเอาพระติดรางวัลมาแล้วก็มาเปิด 5,000 อย่างเงี้ย 4,000 เงี้ยก็อาจจะแบบ นั่นนะฮะ อาจจะดูแพงเกินความจำเป็นเพราะ FC ก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะติดรางวัลหรือไม่ติดรางวัลก็เหมือนกันนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็มีสิทธิ์คิดได้นะครับผมแต่ก็ธรรมดาผมก็ต้องพยายามหาแบบ ที่มีติดรางวัลบ้างไม่ติดรางวัลบ้างนะมานำเสนอ FC นะครับผมนะถูกใจไม่ถูกใจก็ว่ากันนะฮะผมก็ยังสนนราคาเปิดไว้ที่ 5,000 เท่าเดิมนะ เนี่ยแต่ว่ามีราคาในใจก็ต่อกันได้หมดเลยนะครับ FC นะฮะต่อกันได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะพิมพ์ขี้ตาสามชายนะฮะสามชายนี่ก็ผมก็ตีบางคานเลยนะเนื่องจากเนื้อหาแบบนี้นะครับผมนี่ฮะสามชายเหมือนกันนะครับสามชายเหมือนกันแต่ว่าคล้ายแต่ไม่เหมือนนะฮะเนี่ยผิวหิ้งเก่าเก็บนะผิวมันเทศผิวเก่าเก็บผิวมะขามเปียกทั้งคู่เลยนะแต่ละองค์ก็ผมบอกเลยเลยเป็นพระที่หล่อไม่สวยนะแต่ด้วยความคลาสสิกความแท้ดูง่ายผมบอกเลยเลยนะเพราะพระนี้เก่าเก็บนะอันนี้ผมตามเขามานานแล้วตามเขามานานเลยนะกว่าจะได้นะคู่นี้นะครับผม นะฮะ แต่ผมก็บอกตรงว่าพระไม่สวยนะซื้อแพงไม่ได้นะครับผม นะ เนี่ยนะพิมพ์ขี้ตาสามชายทั้งคู่เลยนะดูองค์นี้ก่อนไม่สวยตรงไหนนะ ไม่สวยตรงไหน เนี่ยไม่สวยตรงไหนนะครับเนี่ยดูนะ ทุกอย่างเขาก็ perfect หมดนะ สัง พิมพ์จีวรคมเด้งนะฝั่งนี้นะครับสัญลักษณ์ของ ตาสามชายนะแทงขึ้นไปตรงๆนะฮะ นี่นะนี่ ดูองค์ประกอบนะครับผมเขาผิวเก่าเก็บจริงๆนะหิ้งเก่าเก็บจริงๆนะครับเนี่ยการหล่อโบราณนะครับ เนี่ย นี่ฮะเนี่ยที่ผมจะบอกหล่อโบราณเนี่ย นี่นะครับหล่อไม่เต็มนะ หล่อไม่เต็มนะครับผมเนี่ยทำให้เกิดการเนี่ย เป็นจุดเรียกว่า ไม่สวยนะ นี่ นะใต้ฐานเนี่ยคลับคล้ายคลับคาคลับคล้ายคลับคาจะเป็นใต้ฐานเนี่ยเขาจะมือคล้ายๆกับ อันนี้เลยนะกุเจดีเลยนะครับผมนี่ฮะ เขาจึงได้เอากุเจดีไปขายบางคารกันได้นะแล้วดูเม็ดขี้ตานะ นี่ฮะ ขี้ตานี่นะ นะครับเอกลักษณ์ของเขานะครับผม เนี่ยนะฮะ นี่ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะฮะ ไม่สวยนะครับ FC เปิด 3,000 นะฮะไม่สวยนะครับเปิด 3,000 องค์นี้ก็ไม่สวยนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายเหมือนกันนะฮะ องค์บากเลยอันนี้ นี่องค์บากเลยนะนี่ฮะ สุดยอดความคลาสสิกเลยนะนี่นะดูโอ้โหนะนี่มีไหม มีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยดูเนี่ยเขาพิมพ์เหมือนกันแต่เขา พิมพ์เดียวกันแต่ไม่เหมือนกันเนี่ยดูเนี่ยความเหมือนตรงไหนล่ะครับผมเนี่ยถ้าเก๊เนี่ยต้องเหมือนกันเป๊ะนะต้องเหมือนกันเป๊ะนะครับ FC นี่นะ เปิดเนี่ยเอา 3,000 เนี่ยนะฮะ การันตีแท้กันเนี่ยเอาไปองค์ละ2 ล้านนะการันตีกันเนี่ยนะ ผิวเกาเก็บนะผิวหิ้งเกาเก็บนะ นี่ นะครับ นี่นะดูความคลาสสิกความหล่อโบราณเนี่ย FC นะ นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับผม สุดๆเลยนะกีตาร์สามชายวัดบางคลานนะครับ นะน่ารักมากนะ องค์บากนะ องค์บากเลยนะครับผม เปิด 3,000 เท่ากันนะครับ FC นะฮะ สุดท้าย พิมพ์นิยมนะ พิมพ์นิยม หนัก2 บาทนะครับโอ้โหนะพระเขาใช้มาองค์นี้นะ ของใช้เนี่ยดูนะดูรอยที่เนี่ยนะ เนี่ยอยากจะนำเสนอเลยครับยังไม่รอยอย่างเงี้ยสัมผัสเนื้อนะสัมผัสผิวคนเนี่ยฮะนะดูหน้าตาเขาแปลกเลยนะ เป็นเบ้าตาแบบลึกๆลงไปนะครับผมเนี่ยเป็นแล้วก็มีเนี่ยมีเหมือนเม็ดแร่ด้วยนะครับตามนี่ฮะนะ รอโบราณแบบยุบจับย่นนะครับผม พิมพ์ชาวบ้านแล้วกันนะผมตีพิมพ์นิยมช่างชาวบ้านนะหนัก2 บาทนะครับผม พิมพ์เขาจะโตกว่าทั่วไปนะ เนี่ยอันนี้คือขนาดปกตินะประมาณบาทครึ่งนะ อันนี้เขาก็จะใหญ่กว่าหน่อยนะ นี่ฮะ เนี่ยเยอะเลยนะ อ้วนล่ำเลยนะครับผม พิมพ์นิยมหนัก2 บาทนะครับผมนี่นะ หรือพิมพ์นิยมช่างชาวบ้านแล้วจะตีราคากันนะครับ FC นะฮะนี่ฮะ หล่อแบบ สุดคลาสสิกนะ สุดคลาสสิกเลยน่ารักมากๆนะฮะ นี่ใต้ฐานก็แต่งตะไบเรียบเลยนะครับนี่ นะ นะ พิมพ์นิยมหนัก2 บาทหรือพิมพ์นิยมช่างชาวบ้านก็แล้วจะเรียกกันนะครับผมนะก็ชอบมากเลยนะองค์นี้นะเอาไว้โชว์สุดท้ายเลยนะครับผมก็เปิดราคาที่ 4,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ FC นะมีราคาในใจก็ว่ากันนะครับผมนะฮะ หมดแล้วนะครับ FC นะ แล้วก็พรุ่งนี้เลยยังไม่รู้เนี่ยจะหาอะไรมาลงนะ จะไม่ได้ออกไหนจริงๆแล้วโอ้โหตั้งใจจะไปงานประกวดสามพรานมากเลยนะ เพราะว่าสามพรานนี่แผงเยอะของเยอะนะครับ FC นะฮะแผงนี่ก็ต้องนะ 3-4 พันแผงอะนะฮะอย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ ผมก็ป่วยอย่างเงี้ยคงไม่ได้ออกไหนนะครับผมรักษาสุขภาพก่อนนะครับ FC นะถ้าพอจะหาพระตามบ้านตามอะไรได้ก็เอามานำเสนอ FC กันนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 แอดไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปหรือแอดไลน์ที่ผมเอาไว้หน้าปกคลิปได้เลยนะแอดไลน์ที่ QR code ได้เลยนะครับทั้งก่อนคลิปและหลังคลิปนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ